สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับชราภาพกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศจับตาสภาพอากาศประจำวันนี้นี่เองครับเพราะว่ากรมอุตุก็ได้ออกประกาศเตือนภัยฉบับที่ 5 กันแล้วฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมเตือนทั้ง57จังหวัดทั่วประเทศไทยรวมถึงกทม.และปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากจนถึง17พฤษภาคมนี้ภาคอีสานเจอหนักสุดๆเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็คือ 16 พฤษภาคม 2565 นางสาวชม ภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภัยลักษณะอากาศเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ฉบับที่ 5 ลงในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นั่นเองประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยแล้วประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทยและ ประเทศไทยทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยด้วยนั่นเองครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 พฤษภาคม 65 ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั่นเองขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองรวมทั้งหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันระวังการเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบทั้ง 57 จังหวัดนั้นในวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นี้ ก็ไปดูกันที่ภาคเหนือก็มีจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก สำหรับภาคอีสานก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ ลงมาที่ดูภาคกลางก็มีจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั่นเองครับสำหรับทางภาคตะวันออกก็คือจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองสำหรับในวันที่ 17 นั้นก็จะมีจังหวัด ที่จะโดนทางภาคเหนือก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก ภาคกลางที่จะโดนก็คือจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนั่นเองครับ หันไปดูทางภาคตะวันออกก็คือจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเอง จึงขอให้ประชาชนติดตามจากการของ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามได้ที่ข้อมูลเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือที่โทร 023994012 ถึง 13 และก็ยังมี 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็จะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ก็คือเวลา 17 นาฬิกานั่นเองครับผมนี่ก็คือเตือนภัยสภาพอากาศฝนที่จะตกหนักในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ทั้ง 57 จังหวัดนะครับ ก็ตรวจสอบจากข้างต้นข้างบนที่ผมได้พูดมานี้นั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ